เนี่ย อืมโอ้โหจำไม่ได้เลยอ้วนเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดินกันไม่ได้เลย
โอ้จำไม่ได้สิอ่ะ โอ้ยอุตส่าห์มาหาเอ้ยโชคดีแม่คุณเนี่ย คิดถึงอยู่เหมือนกันแต่ไปไม่ได้
เลย เดิน
เออแล้วไก่เตยอ่ะ
เดินมาไม่ไหวอ่ะ
มันไหวเหรอเออเราสั่งไม่ถึงมันด้วยกูก็ไปหามันไม่ได้แล้ว
เลยก็ ยี่สิบเจ็ด เตยเขาเดินไม่ได้แล้วขา เละไปแล้ว
ขาลีบเหรอ
ขาลีบ
อ๋อเดินไม่ได้เลย แล้วมันอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับลูกเขา
อยู่ที่ไหนอะอยู่ที่บ้านไหน
บ้านอินวัดอินทรี
เหรอ
อยู่วัดอินทรี
อยู่วันดงอินทรีเหรอเออแล้วมัน
จ้า
มึงไปหามันบ่อยมะ
บ่อย
แล้วข้าวปลาอะไรตั้งไหนไม่กินได้ไหม
ได้
เออ ก็ดีอยู่เนี่ยไปไม่ได้
ฉันก็เดี๋ยวจะชวนเขามาเพราะลูกเขามีรถยนต์
เหรอ
อ้วนนะ
อ๋อ
แย่แก่แล้วแก่ลง
อ้วน ขายขายขายของเหรอ
ขาย
เออ
อยู่คนเดียวอะต้องขายของเนี่ย
ไอโอมมันตายเหรอ
ขายไปนานแล้ว
ตายกูก็คงรู้แต่กูลืมอืมลืม เหรอ
ยังไม่แก่ยังนึกถึงแกเนาะยังคน
อ้าวไม่แก่ได้ไงเราตั้งตั้งเก้าสิบกว่าแล้วไม่แก่ได้เหรอ
คนนี้
เขายังรู้เรื่องดีเขายังจำรายได้ดีนะเนี่ย
อืม
อ๋อ
เนี่ยเขา มีบุญนะเนี่ยแกมีบุญ
เออ
อืมคนมีบุญ ดู
แล้วไอ้โค้งก็อยู่มะ
อยู่
เออ
อืม
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็คงก็อยู่ตลาด
อยู่ตลาดแล้วมันมาหาบ่อยมะ
ไม่มาเขามาแล้วนะเขามีเรื่องอะไรเขาจะมา
เออ เออเมื่อก่อนมันก็มาหากูบ่อยมันเดินมันผ่านนี่ใช่ไหม
อ่า
มันแวะหากูเรื่อยเมื่อก่อนเนี่ยนะ
เหรออืม
วันนี้ไม่เคยเจอเจอเลย
อืมเขาไม่ค่อยมาเขาก็กระดอกกระแดกก็แข้งขาไม่ค่อยดี
เออก็มันก็อายุมากแล้วอีเจ๋มันยังเดินได้นะ
เดินไม่ได้เตยขาลีบไปหมดเลย
ขาดีไปหมดเลยเหรอเออ หลังไปถึงมันด้วยกูก็ไปหามันไม่ได้แล้วอืม
ต่างคนต่างหากันไม่ได้อะ
เออกูก็นึกถึงมันเรื่อยนะ
ฉันก็มาก็ไม่ได้แวะมาหาฉันก็ว่าหมาแกดุฉันไม่มาเลย
ไม่ดูเออไม่ทำไม
โอ้อ้วนอ้วนอย่างนั้นเลย
เออ อ้วนอย่างมึงก็อ้วนในเจ๊
อ้วนเหรอ
เออ
โถฉัน
แล้ว
หาแกจะนึกถึงเรื่อย
ก็นั่นละสิ ฮะ
นึกถึงแกเรื่อยแต่ไม่ได้มา
ก็กูก็นึกถึงมึงถามอีกนี่เลยเนี่ย
อืม
เออ
อยู่เย็นเย็นเป็นสุข
ไปมาหากันได้ก็ไปมาไม่ได้ก็จะทำไงอะเนาะ
เดี๋ยวมันก็จะมาไม่ไหวตอนนี้มาไหวก็ต้องมาเดี๋ยวมาไม่ไหว
อ๋อ เออกูก็คิดถึงกูก็ถามอี นี่เลยมันบอกมันไปขายมึงไปขายของเรื่อยอ่ะอืม
ไปขายของ
เออขาย